สุดยอด หมู่14บ่มีธงบ่เป็นหยังเขาฝ่าเอาไปเก็บ สีชมพูหูอยู่พะนะ
ยาศรีโสดาครับเป็นผู้มอบรางวัลในรายการนี้นะครับ รางวัลวิ่งซุปเปอร์แมน วิ่งผลัดซุปเปอร์แมนชายหญิงนะครับสีที่ได้ลำดับ ที่หนึ่งสี ก็เดี๋ยวเรามอบ ชุดรวมนะครับ
เสมอกันสมันเกอ
ครับ
ทุกประเภท
ก็เชิญตัวแทนแต่ละสีมารับมอบด้านหน้าเลยนะครับมีวิ่งซุปเปอร์แมนวิ่งผลัดแตงโมปิดตามารับมอบเลยนะครับ เอา
อันนี้กลาลอยเดอร์กีฬามหาสนุกเราตกลงกันแล้วบอกว่า รางวัลที่1หรือที่2ที่3เราเกลี่ยใส่อ๋อ มอบรางวัลเท่ากันเลยค่ะนักกีฬาทุกคน นะคะได้เท่ากันเลยหมู่5หมู่14หมู่11และหมู่15ค่ะ ข้างหน้าบอเป็นอย่างคะ
กีฬามหาสนุกเสียงปรบมือด้วยครับ
เราร่วมแรงร่วมใจกันนะคะในส่วนของกิจกรรมกีฬามหาสนุกค่ะ
ครับเชิญ นะครับมอบรางวัลการแข่งขันฟุตบอลยุวชน อายุไม่เกิน12ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3 ผู้ใหญ่พาเชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้า
หมู่ 5 ค่ะ รับบนเวทีไหมคะท่านผู้ใหญ่พาคะเวทีหมู่บ้านจตุคามเกมจาก
อันนี้ บักลา
คุณน้าชายของเรานะคะคุณสมบูรณ์โกสาลีค่ะเดี๋ยวเราจะมาพร้อมกันค่ะ
และรองชนะเลิศอันดับ2นะครับบ้านผือหมู่11ครับ
หมู่11ค่ะ
บ้าน
หนึ่งคนลูกหนึ่งคนมาเลยค่ะ
ดีๆครับเชิญดีๆรองชนะเลิศอันดับ1นะครับบ้านผือหมู่
พี่เดเดครับ หมู่ 14หมู่14โดยพี่นัทค่ะพี่นัท
14
วิ่งเลยลูก
และแชมป์ในปีนี้นะครับรางวัลชนะเลิศฟุตบอลยุวชนอายุไม่เกิน12ปี กีฬาประเพณี4หมู่บ้านได้แก่บ้านผือ หมู่15ครับ
ขอเสียงปรบมือให้แชมป์ของเราค่ะหมู่ที่15ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่พาเจริญรัตน์นะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่11ของเรานะคะมอบรางวัลให้ค่ะ เอาธงมาด้วยค่ะธงแต่ละหมู่ประจำสีของตัวเองนะคะเอาวิ่งวิ่งทำงานธงหมู่14ไปสาย ปั๊บหมู่14เด้อนี่ กลับแล้วว่าเป็นหยังให้อภัยเล่าว่าเป็นหยัง ตาลิตนแล้วเนาะเห็นแต่ว่าเล่าจังใดเนี่ย
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่พาเจริญรัตน์นะคะท่านผู้ใหญ่ บ้านผือหมู่11ของเรานะคะ เดี๋ยวรางวัลเอาไว้กับผู้จัดการทีมนะลูกเดี๋ยวเราจะได้แบ่งกันทวนนานทวนถึงนะคะขอบคุณค่ะรางวัลต่อไปค่ะพี่มด
ครับ รางวัลต่อไปเป็นการมอบรางวัลฟุตบอลหญิงอายุ 25 ปีขึ้นไปประเภทแม่บ้านนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ผู้ใหญ่อุทิศภาสิทธิ์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 15 เป็นผู้มอบรางวัลนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่บ้านผือหมู่ 14
14 14มาลูกมาเป็นตัวแทนค่ะ
ตัวแทนมาเลยครับ
อ้าวพี่นัทอีกเหมือนเดิมไปอยู่ที่เดิมลูก
รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่บ้านผือหมู่ 15
สีฟ้าค่ะมาลูกมา สีฟ้ามาหนึ่งท่านค่ะ
รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่บ้านผือหมู่ 11 ครับ
หมู่11นะคะไปยืนหมายเลข3เลยค่ะโอ้ยหมายเลข2ค่ะ หมายเลข1คือใครคะพี่มดคะ
และรางวัลชนะเลิศฟุตบอลหญิงกีฬาประเพณี
ชนะเลิศ
4 หมู่บ้านประจำปี 2566 ได้แก่บ้านผือหมู่ที่ 5 ครับ
สุดยอดนะคะไม่เคย โค่นแชมป์ได้เลยหมู่นี้นะหมู่5ทำยังไงจะโค่นแชมป์ได้คะท่านผู้ใหญ่ปัญญาคะ
ไม่มี
ท่านผู้ใหญ่ปัญญาบอกว่าไม่มี <laughs> ไม่เคยโค่นแชมป์ได้เลยตั้งแต่แข่งกีฬาประเพณีจตุคามเกบ้านผือหมู่ที่5คว้ารางวัลชนะเลิศตลอดนะคะเดี๋ยวหมู่14ปีหน้าเด้อ หมู่11กับหมู่15เดี๋ยวไปวางแผนใหม่พะนะ ค่ะเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่อุทิศภาสิทธิ์นะคะได้มอบรางวัลใน กีฬาประเภท นี้นะคะดูสิ บ่มอบไปมอบนอกรอบ มอบให้หมู่อื่นน้ำเด้อค่ะท่านผู้ใหญ่ปัญญาค่ะ
บ่ต้องห่วงดอกเรื่องรางวัลเดี๋ยวเราจัดให้เองดอก
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทีมนักกีฬา
และถ้วยรางวัลได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีครับ
ค่ะ
ทุกรางวัลนะครับผ่านสภาให้การสนับสนุนและอุปกรณ์การแข่งขันทุกอย่างนะครับ
ค่ะรวมทั้งบุคลากรด้วยนะคะบุคลากรอย่างพี่มดเองก็องค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีนะคะอนุเคราะห์มาให้ช่วยงานกิจกรรมชุมชนของเราค่ะทุกท่านเลย อันยิ้มยิ้มแม่ยิ้ม น้องนัทยิ้มสวยๆลูกเราได้ที่สี่ยิ้มค่ะ รางวัลต่อไปค่ะพี่มดค่ะ
รางวัลต่อไปที่จะมอบนะครับรางวัล
ธงอยู่ตรงนี้แหละค่ะแม่ธงไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวธงเหนื่อยค่ะธงสีค่ะเดี๋ยวธงเหนื่อยสีเหนื่อยค่ะสีเขียวค่ะ
เซ ปักตะกร้อนะครับต่อไปเป็นเซปักตะกร้อนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ
อุ้ย
ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่14นะครับ เป็นผู้
ท่าน ค่ะคุณเข็มทองจากเทริสนะคะ
มอบรางวัลในรายการนี้นะครับ
ค่ะ
เซปักตะกร้อชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ได้แก่บ้านผือหมู่5
หมู่ 5เชิญค่ะ ขึ้นสแตนพร้อมรับรางวัลนะคะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่บ้านผือหมู่15
หมู่ 15 10มาเลยค่ะ ค่ะเซปักตะเกลานะคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ครับได้แก่บ้านผือหมู่ 14
หมู่ 14รัวๆค่ะพี่สันติไปรอรับรางวัลเลยค่ะ
และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเซปักตะกร้อนะครับกีฬาประเพณี4 หมู่บ้าน
สีใด สีใด สีใดบ่ท่านมี
ประจำปี 2566 ได้แก่บ้านผือหมู่
11ค่ะ
11 ครับ
ผู้กัปตันทีมคือ คุณแม่อรไทยค่ะ แมนบอเห็นเราแลนมาเนาะกับว่าเราเป็นผู้กัปตันทีมเนาะ
เชิญมอบรางวัลได้เลยครับ
ค่ะมอบรางวัลโดยท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านผือหมู่ที่14ของเรานะคะ ผู้ช่วยเข็มทองจากทิริศนะคะแทนท่านผู้ใหญ่คำกองทองจันทร์ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคณะคุณครูจากโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนาทุกๆคนนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันในกิจกรรมกีฬาสีสี่หมู่บ้านของเราจตุคามเกมค่ะ ต้องให้ตีบแล้วเด้นี่ครีมกันแดดแล้วก็เมิดหลายกันหลอดแล้วเด้ รางวัลชนะเลิศปีนี้นะคะหมู่11ค่ะขอเสียงปรบมือให้ ทีมชนะเลิศนะคะหมู่11ค่ะ
ต่อไปครับมอบรางวัลรายการวอลเลย์บอลหญิงนะครับ
วอลเลย์บอลหญิงลูกตบหนังยางค่ะชิงชนะเลิศ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ปัญญาศรีโสดานะครับ
สูสีดูดีมากเลย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5เป็นผู้มอบรางวัลรายการต่อไปนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3วอลเลย์บอลหญิงได้แก่บ้านผือหมู่5
หมู่ 5ของเรานะคะคุณแม่จริงค่ะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับได้แก่บ้านผือหมู่14
หมู่14มาเลยลูกน้องนิดน้องนิดคนสวยเหมือนชื่อคุณนิดระดาเลยสวยเหมือนกันใครชื่อนิดสวยหมดค่ะ ยิ้
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งวอลเลย์บอลหญิงนะครับบ้านผือหมู่ 11
หมู่ 11ได้รองชนะเลิศในปีนี้นะคะแล้วชนะเลิศ
รางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงการแข่งขันประเพณี 4 หมู่บ้านประจำปี 2566 ได้แก่บ้านผือหมู่ 10 หมู่ 15
โอ้ยสมเขาว่าเป็นเจ้าภาพเนาะได้หลายถ้วยเลยนะคะท่านผู้ใหญ่อุทิศภาสิทธิ์ค่ะ หมู่ 15ได้หลายถ้วยเลยเนาะค่ะเนาะ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ปัญญาศรีโสดาค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านผือของเราหมู่ 15นะคะได้มอบรางวัลให้กับกีฬาประเภทนี้ค่ะ แสดงว่ามีคนฟังท่านผู้ใหญ่ปัญญาศรีโสดาผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ของเราค่ะ ต้องไปปั๊บผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ สองนั่งเนาะคุณนายเนาะ <laughs> คาราโอเกะนะคะสอดแจ้งขอบคุณค่ะท่านผู้ใหญ่ปัญญาศรีโสดานะคะอนุเคราะห์เครื่องเสียงด้วยพร้อมไมค์นะคะในการ ให้นักร้องได้แสดงเมื่อเช้านะคะขอบคุณท่านผู้ใหญ่ปัญญาศรีโสดาค่ะ เอาบอลแล้ววะเอาถ้วยเนาะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ใหญ่ปัญญาศรีโสดานะคะท่านผู้ใหญ่หมู่ 5ของเราค่ะ รางวัลยังคะพี่มดต่อไปคะ
ต่อไปเป็นการมอบรางวัลฟุตบอล 11 คนชายนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่อุทิศภาสิทธิ์นะครับประธานจัดการแข่งขันในปีนี้นะครับเป็น
ยุวชนใช่ไหมคะ
ครับเยาวชนนะครับปีนี้นะครับ รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่บ้านผือหมู่ 14
14 14 14 14เอฟเฟกเห็นแล้วกัน ยอดเยี่ยมมากนะคะกีฬาทุกหมู่บ้านเรายอดเยี่ยมมากค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่บ้านผือหมู่ 11 ครับ
หมู่ 11ของเรานะคะโดยพี่เยลค่ะ อย่าเอาไปไม่ง่ายอย่าเอาไป
รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 1 ได้แก่บ้านผือหมู่ 15
หมู่ 15สีฟ้าค่ะยุวชนของเราพี่คิวพี่คิว ยิงเขาพะนะ สุดยอดพี่คิวของเรายิงลูกโทษเขาเด้มือนี้ และชนะเลิศของเราคือใครครับพี่มด
และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลประชาชนชายนะครับรุ่นประชาชนทั่วไปการแข่งขันกีฬาประเพณี 4 หมู่บ้านประจำปี 2566 ปีนี้ได้แก่บ้านผือหมู่ 5 ครับ
5 5 5เด็ดลูกเด็ดน้ำขาวบอนอผู้ไปรับนี่เนาะ
ผม
ท่านผู้หมวดเท่าเนาะ
คุณครูครับผมไปเจอท่านผู้หมวดหยุดไม้หินอ่อนนะครับ
ผู้หมวดเด็ดลูกน้ำขาวบอคะ
ท่านพักผ่อนครับพักผ่อน
โอ้ท่านพักผ่อนโอเค ทั้งหมดตรง ท่านผู้หมวดตรง รับรางวัลจากท่านผู้ใหญ่อุทิศภาสิทธิ์ค่ะ สัมพ่อเนาะสัมพ่อเนาะมีความเข้มแข็งเนาะ
โอ้ย เปิดไป
หมู่หานี่มีผู้หมวดหลายท่านเด้อ หมู่หานี่มีผู้หมวดหลายท่านแห้ง สัมพ่อสัมพ่อ บุยบุยเพิ่นมา ตรง <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณท่านผู้ใหญ่อุทิศภาสิทธิ์ค่ะมอบรางวัลในชุดนี้นะคะ ไปฉลองสายเอิญคณะกรรมการดำเนินงานน้ำนะเด้อค่ะเด้อสิอยู่หมู่15หมู่14หมู่11หมู่5ก็เอิญน้ำนะเด้อค่ะเด้อ
ครับและรางวัล สุดท้ายท้ายสุดยิ่งใหญ่สุดนะครับ เป็นการมอบรางวัลการแข่งขันฟุตบอล 11 คนอาวุโส 40 ปีขึ้นไปชายนะครับ
โอ้ยบิ๊กแมตช์เลยนะคะบิ๊กแมตช์มากเลย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่บ้านผือหมู่ 14 ครับ
14 4 4 4โดยพี่สันติโกศลค่ะ เขามอบหมายให้เจ้าแล้วเป็นอาวุโส <laughs> เอาพี่ไปยืนรอรับรางวัล
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับได้แก่บ้านผือหมู่ 5
หมู่5นะคะเรียนเชิญค่ะผู้หมวดอีกบ่คะ ผู้หมวดตั้งไหมคะอาวุโสได้ผู้เฒ่าเด้ เดี๋ยวสิบอกเข้าใจคำว่าผู้เฒ่าพะนะ ท่านคุณพี่อุดมศักดิ์กิริยาดีนะคะผู้จัดการบริษัท BBB ยีนค่ะหมู่5นะคะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นะครับได้แก่บ้านผือหมู่ 11 ครับ
เป็น11ผู้เฒ่าบ่มีไผขึ้นไปเด้อผู้ใหญ่ผ้า บ่เด้อหมู่11ค่ะเป็นตัวแทนค่ะ บ่ผู้ใหญ่แล้วบ่ท่านเฒ่า ผู้ใหญ่บ่ท่านเฒ่าให้น้องเยี่ยวไป ตัวแทน ผู้เฒ่าผู้แทนผู้เฒ่าให้น้องเยี่ยวไป
และ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 11 คนอาวุโส 40 ปีชายขึ้นไป ได้แก่บ้านผือหมู่ 15 ครับ
หมู่ 15ค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.เกรียงไกรกการดีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผือนะครับ
สีฟ้า สีฟ้า
เป็นผู้มอบ
สีฟ้ามาแรงเนาะค่ะเนาะ
รางวัลในรายการนี้นะครับ
โดยท่านผู้อำนวยการวิโรจน์โลกทองนะคะท่านประกาศตัวแล้วว่าเป็นผู้ สูงวัยผู้เฒ่านะคะรับแทนหมู่15เราเกแล้วเราว่าเรารับแทนหมู่15แล้วเขาสู่สวอะไรแล้วว่าเราเลยรับแทน นะคะกีฬาของเราก็เป็นประเพณีนะคะเชื่อมความสัมพันธไมตรีระหว่างชุมชนของเราสี่หมู่บ้านนะคะ นู่นนี่นั่นอะไรก็โอเคนะคะให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผือเจ้าของสถานที่ของเราด้วยนะครับ ธงประจำสีครับขออนุญาตกลับประจำสีนะครับ
พี่มดคะ
ครับผมคุณครูครับ
เราก็จะกลับปิดอย่างเป็นทางการ
ครับ
อยากเมื่อยังคะ หลังจากนี้เก็บสนามเก็บขยะให้ เรียบร้อยโดยเฉพาะเจ้าภาพหมู่ไหนคะท่านผู้ใหญ่คะ หมู่15ต้องช่วยกันเก็บขยะเก็บผ้าเก็บอุปกรณ์เก็บเต็นท์เก็บอะไรโซฟาให้เรียบร้อยนะคะท่านผู้ใหญ่ค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะเราจะกล่าวปิดการแข่งขันโดยท่าน กล่าวรายงานผลการ หลังจากนั้นเราก็จะ ข้างหลังเรายังธงเรายังไม่ลงนะคะ เราต้อง เชิญธงลงก่อนนะคะ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผือ ประชารัฐนะครับผู้อำนวยการเกรียงไกรกับการดีนะครับประชาพัฒนานะครับนั่นมันก็ติดแต่บ้านน้องกายอยู่เรื่อยเนาะจะเป็นอย่าง มันอยู่หลายหม่องโพด และขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่อุทิศภาสิทธิ์ ประธานในการจัดการแข่งขันประจำปี 2566 ได้กล่าวรายงานครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธาน ในพิธีนะครับ ญาติพี่น้องทั้ง4หมู่บ้านที่เคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ขออนุญาตนะครับ พี่น้องของเราทั้ง4หมู่บ้านนะครับทำความเข้าใจ ในเบื้องต้นไว้นะครับ ครับเนื่องจาก ระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 นี่ เป็นวันที่ พี่น้องของเราทั้ง4หมู่บ้านนะครับจะได้ร่วมกัน มาร่วมสนุกสนานนะครับร่วมการแข่งขันกีฬานะครับ ก็หลายคนหลายท่านก็บอกว่า ช้าไปไหมนะครับ ในส่วนของคณะกรรมการจัดงานนะครับก็บอกว่า วันที่ 31 นั้นนะครับก็อยากให้พี่น้องนะครับที่อยู่ ทางบ้านนะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครก็ดีต่างจังหวัดก็ดีนะครับได้มีเวลาพบปะกับพี่น้อง แล้วก็มีการ สังสรรค์กันในครอบครัวแล้วก็มีการเคาน์ดาวน์เลยนะครับในส่วนนี้ก็นำเรียนให้ พี่น้องของเรานะครับที่อยู่ทางกรุงเทพก็ดีนะครับและพี่น้องในส่วนของ ทั้ง4หมู่บ้านนะครับได้รับทราบในเบื้องต้นนะครับ ครับกับผมนายอุทิศภาสิทธิ์นะครับในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาประเพณี บ้านผือสี่หมู่บ้าน ประจำปีพุทธศักราช 2566 และพี่น้องชาวบ้านผือ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธี ปิดการแข่งขันกีฬาในวันนี้นับเป็นเกียรติแก่คณะดำเนินงานและนักกีฬาอย่างยิ่ง การแข่งขันกีฬากีฬาได้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ซึ่งได้ดำเนินการแข่งขันทั้งหมด 2 วัน บัดนี้การแข่งขันได้ดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเสร็จสิ้นการแข่งขันบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือ ร่วมใจจากผู้นำชุมชน หัวหน้าส่วนราชการคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนาและพี่น้องบ้านผือ ที่ให้ความร่วมมือสนับสนุน อย่างดียิ่ง จึงขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ ในวาระอันเป็นมงคลฤกษ์นี้ กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวปิดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้นำชุมชน หัวหน้าส่วนราชการพี่น้อง บ้านผือตลอดทั้งนักกีฬา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬา ประเพณีบ้านผือหมู่บ้านในวันนี้ ก็ขอชื่นชมกับคณะกรรมการจัดการแข่งขัน รวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กองเชียร์นักกีฬาที่ได้ประสานความสามัคคี ระหว่างหมู่คณะ ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำให้การแข่งขันในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย และที่สำคัญที่สุดนักกีฬาทุกคนได้มีการพัฒนาตนเองครบทั้ง 4 ด้าน ในเรื่องของร่างกายจิตใจ อารมณ์ และก็สังคม นะครับ ในเรื่องการจัดงานกีฬานะครับ ก็ได้คุยกับผู้นำบางส่วน ตัวแทนบางท่านนะครับ ในเรื่องของที่จะยกระดับคุณภาพ อย่างน้อยที่สุดเรื่องของสุขภาพร่างกาย ไม่มีใครสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้อย่างแท้จริง ถ้าเราไม่รักษา ถึงจะรวยล้นฟ้า ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆทำการรักษาตัวบ่อยๆนะครับ นี่ก็ให้ความสำคัญของร่างกายเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการพัฒนากีฬานักเรียน ผมเองก็พยายามจะพัฒนาให้เด็กได้ทำการแข่งขันหรือ เล่นกีฬาเป็น ตอนนี้มีอยู่ 4 ประเภทในวันพฤหัสที่เราส่งเสริมก็คือฟุตบอลวอลเลย์บอลแชร์บอลแล้วก็ตะกร้อนะครับก็ฝากทางผู้ปกครองผู้นำทุกท่านและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับได้ส่งเสริมสนับสนุนนะครับ อีก 2 อาทิตย์ข้างหน้าก็จะเป็นรายการเพียงเดือนครับครั้งที่ 1 ที่โรงเรียนเราจะทำการแข่งขัน 1 ใน 32 ทีม ก็ฝากผู้ปกครองผู้นำชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้สนับสนุนนะครับให้เด็กนักเรียน เราได้มีการพัฒนาต่อยอดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันผู้นำชุมชนส่วนราชการคณะครูบุคลากรตลอดทั้งพี่น้องประชาชนบ้านผือที่ได้มีส่วนร่วม ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการตัดสินที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรมขอบคุณกองเชียร์ที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่แสดงออกถึงความมีน้ำใจนักกีฬา ผมขออวยพรทุกท่านเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคิดประสงค์สิ่งใดในทางที่ถูกที่ควรขอให้สมประสงค์ดังปรารถนามีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและขออวยพรให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพบัดในนี้เวลาสมควรแล้วขอปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีบ้านผือ 4 หมู่บ้านประจำปี 2566 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้อำนวยการเกรียงไกรจากการดีนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนานะคะและในลำดับต่อไปเราก็จะ
นักกีฬาทั้งหมดแถวตรง ยังไม่ได้สั่งกำลังหันเลยนะครับใจเย็นครับ กำลังหัน หันหน้าไปทาง กรุงเทพมหานครนะครับในการปิดพิธีราชการทั่วไปนะครับเรา ครับขอบคุณนักกีฬาทุกสีทุกแห่งนะครับ เดินทางกลับบ้านไปเฉลิมฉลองอย่างเต็มที่นะครับ
หาเป็นพยาน ท่านผู้ซอยกว้างเป็นพยาน หมู่14เด้อปีหน้า
เจ้าภาพหมู่ 15 ครับได้มอบธงให้หมู่ 14 ในปีถัดไปครับ และหมู่ 14 ก็โบกสะบัดธงครับ พบกันปี 2567 นะครับ
โดยมีหมู่ 5 ของเราเป็น
ใช่
พยาน ใช่โยใช่โยใช่
เอาให้โรงเรียนขึ้นนะครับธงสีเด้อโรงเรียนใส่เด้อครับธงสี เอามาเก็บให้โรงเรียนขึ้นนะครับ
ขอบคุณทุกภาคส่วนเก็บสถานที่ช่วยด้วยนะคะ เจ้าภาพหมู่ที่ 15เก็บสถานที่ช่วยด้วยนะคะ
ฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและยังจะ